ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับ ใครที่มีเหรียญสิบบาทที่ผ่านงานใช้แล้วก็ไม่ผ่านงานใช้นี่นะครับ ตั้งใจดูรายละเอียดของคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตในเรื่องของราคารับซื้อนะครับ ให้สูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญสิบอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมเฝ้ามองแล้วก็ผมเชื่อว่าภายภาคหน้านั้นราคาจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับรับเข้านี่อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แต่ราคาตลาดนั้นยังผันผวนนะครับ บางเหรียญนะครับเล่นกันแรงถึงหลัก สองพัน ก็มีเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับ เราเชื่อว่านะครับเหรียญสิบบาทที่จะพูดถึงดังต่อไปนี้นั้น ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปเรื่อยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับ ต้องบอกว่านะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ในเรื่องของความสวยงามของเหรียญเนี่ยจะบ่งบอกถึงราคาในการประเมินด้วยนะครับ มีทั้งแบบผ่านงานใช้และไม่ผ่านงานใช้ ถ้าไม่ผ่านงานใช้บางจุดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็จะได้ในราคาสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทจากเราด้วยครับ เพื่อนๆครับใครที่มีเหรียญนะครับ เลือกว่าเหรียญห้าสิบสตางค์นี่นะครับ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะนะครับ ในส่วนของนักสะสมนะครับ ที่ยังไม่มีความรู้นะครับว่าเหรียญปีนี้ขายได้นะครับเนื่องจากว่าหลายคนนี่นะครับอาจจะเก็บเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยนะฮะเนื้อทองเหลืองเนี่ยไว้ในมือมากมายนะครับ แล้วก็นะครับไม่คิดว่านะครับจะมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ผมต้องบอกว่าเหรียญที่ผมให้ดูอยู่นี้มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ บางเหรียญนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้อาจได้สูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนะฮะต่อเหรียญเลยทีเดียว เพียงแค่เพื่อนๆนะครับหาพศที่ผมจะแนะนำนะครับ ในส่วนของพศนี้นะครับผมก็รับซื้อนะครับ สภาพที่สวยอย่างนี้ก็ได้ราคาดีหน่อย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ผลิตออกมาประมาณนะครับอ่าสี่ล้านเศษนะครับ ก็มีราคาเล่นหากัน แต่ถ้าใครไปเจอปี สามสิบ นะครับ อาจได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเหรียญก็อาจเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญแต่สภาพแบบนี้นะครับ มีรอยแบบนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แน่นอนนะครับ ถึงจะสวยอยู่แต่ว่ารอยนี้เยอะนิดนึง ถ้าเป็นปี สามสิบ เหรียญนี้จะมีราคาสูงถึง ห้าพัน บาท แต่นี่ปี สามสิบสี่ นะครับ เราก็รับเข้าในราคา ห้าสิบ บาทขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ เพื่อนๆครับ ใครที่มีปี สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับเรายินดีรับซื้อนะครับในส่วนของห้าสิบสตางค์เราซื้อแค่สองพศนะครับสามสี่กับสามศูนย์เท่านั้นนะครับส่วนพศอื่นเนี่ยนะครับจะเป็นเหรียญที่นะครับเรียกว่า mid error coin ผิดรูปผิดแบบนิดนึงนะครับเหรียญหายากอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการเล่นหาเหรียญนี่นะครับใช่ว่าจะเล่นในเรื่องของแค่พศนะครับก็จะมีในรูปแบบต่างๆนะครับของนักสะสมที่ชื่นชอบกันและก็ขายได้นะครับมาดูในส่วนของเหรียญเหรียญเก่าๆนิดนึงนะครับให้ดูนิดนึงในขณะที่รอเพื่อนๆนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับตั้งแต่นะครับสองครึ่งอย่างนี้นะฮะสองครึ่งอย่างนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าช้างสามเสียนแบบนี้ผมก็รับซื้อนะนะครับเป็นสยามอาณาจักรอย่างนี้นะครับถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับก็ส่งมาประเมินราคาได้เลยผมเชื่อว่าหลายคนเก็บไว้เยอะอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่นี่นะครับมีเหรียญเก่าๆในกระป๋องเพราะเป็นเหรียญเล็กๆนะครับทุกคนอาจจะมองว่าไม่มีราคาแต่จริงๆแล้วเหรียญนี้มีราคารับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าใครมีก็ส่งมาขายได้ส่งภาพมาประเมินราคานะครับในการค้าขายกับเราก็คือส่งภาพประเมินราคาถ้าใช่เราจะประเมินราคากับหน้าที่อ่านข้อความนะครับแล้วก็ท่านส่งไปรษณีย์มาของถึงเปิดกล่องโอนตังทันทีครับโอนเร็วนะครับแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าของไม่ตรงสเปคหรือว่านะครับการประเมินไม่ได้หรือเป็นของปลอมเนี่ยเราจะโทรไปแจ้งเพื่อนๆนะครับแล้วเราจะส่งกลับให้ถ้าเกิดว่าสินค้าที่เราประเมินเท่านั้นนะครับในส่วนที่เราไม่ได้ประเมินให้ก็ไม่ต้องส่งมาอย่างนี้ผมซื้อนะครับผมซื้อนะนะครับแล้วก็เหรียญเก่าๆแบบนี้ก็ซื้อให้นะครับเล็กๆอย่างนี้เล็กๆอย่างนี้ก็ซื้อให้นะฮะที่เป็นของในหลวงรัชกาลที่ห้าแบบนี้นะครับนี่ฮะที่เป็นตราแบบนี้นะครับเป็นเป็นตราสามฉัตรอย่างนี้นะครับนี่ฮะอย่างนี้นะครับเป็นรูปช้างเล็กๆอย่างนี้ซื้อให้นะครับซื้อให้นะเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามีทั้งแบบที่เป็นรอสอแล้วก็ไม่มีรอสอด้วย ก็นะครับอ่าแล้วแต่ว่านะครับจะเจอเหรียญอะไรแต่เป็นเนื้อเงินบางๆเล็กๆอย่างนี้มีขอบเฟืองนะครับนี่ฮะแบบนี้ซื้อนะครับซื้อนะครับแล้วก็ในอีกเรื่องของเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนให้ให้ทุกคนเนี่ยนะครับเก็บตามก็ได้นะ นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับใครจะเก็บก็ได้นะไม่เก็บเอามาขายให้ผมได้นะ นะครับนี่ฮะที่เป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่าเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับเก็บมากรวยมากนะครับเพื่อนๆจำนวนการผลิตก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วก็เป็นเนื้อเงินนะฮะเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเหรียญเหล่านี้จะหายากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่จะว่าผมได้ข้อมูลบางประการเข้ามาว่ามีการเก็บเหรียญแต่ตรงที่เก็บนั้นคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปซื้อขายได้ นะครับในเหรียญรุ่นนี้นะตรงที่เก็บไว้นั้นนะครับคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปซื้อขายได้นี่คือเป็นความลับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเหรียญนี้นะครับถ้ามีการปั่นกระแสขึ้นมาเมื่อไหร่เหรียญนี้จะหายากทันที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเก็บมากรวยมากนะเพื่อนๆนะ นะครับอ่าเหรียญสิบบาทนี่นะครับพปรเนี่ยนะฮะนี่ฮะแบบนี้ ลองเก็บไว้ครับลองเก็บไว้ครับเนี่ยใครมีเก็บไว้นี่ผมซื้อมาผมไม่ขายออกเลยนะครับผมเก็บไว้เลยหลายคนที่ถามซื้อผมเลยนะฮะเหรียญรุ่นนี้ตอนนี้ยังมีให้เห็นนะครับอยู่ตามโรงกษาปณ์แต่ถ้าอยู่ในโรงกษาปณ์เนี่ยเขาจะมีกล่องขายให้ด้วยใหม่ๆเลยนะครับแบบนี้ขายได้และก็ซื้อได้น่าเก็บมากๆครับเป็นเหรียญที่มีความหมายมากๆเลยเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่นักสะสมเก็บไว้นานไม่ขาดทุนเชื่อผมได้เลยแต่ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่อยากเก็บก็ส่งมาขายได้นะครับผมรับซื้อนะรับแบบไม่อั้นเลยนะครับในรุ่นนี้นะนะครับถ้าใครมีสิบบาทรุ่นนี้เนี่ยเอามาขายผมได้เลยแบบนี้แหละนะครับแบบนี้แหละนะครับทุกอย่างก็ประเมินตามสภาพเหมือนกันนะครับในเรื่องของราคาดีครับเอาละนะครับทุกคนครับหลังจากดูเหรียญแบบธรรมชาติไปแล้วนะครับผมจะไล่เรียงในเรื่องของเหรียญสิบบาทนะครับที่นะครับมีการเล่นหากันแพงที่สุดนะครับในส่วนของเหรียญสิบบาทที่มีการเล่นหาแพงที่สุดคือปีสามสามปีสามสามราคาสูงสุดเลยนะครับหลักล้านเลยนะครับใหม่ๆคมๆเนี่ยนะครับเป็นล้านเลยนะครับสามารถขายได้จริงนะครับหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าเป็นไปได้เหรอใครจะเป็นบ้าซื้อนู่นนี่นั่นก็คือคนที่ไม่มีความรู้นะครับถ้าไม่มีความรู้ในเรื่องของนักสะสมก็คิดว่าไม่ซื้อต้องบอกไว้เลยว่าเขาซื้อกันจริงที่นี่ก็ซื้อให้นะฮะถ้าคุณมีนะครับส่งประเมินราคาได้ปีสามสามลองลงมาปีสามหนึ่งปีสามหนึ่งตอนนี้กระแสก็มาดีรับแบบไม่อั้นเหมือนกันเอาทั้งไม่ผ่านงานใช้และผ่านงานใช้เลยในส่วนของปีสามหนึ่งนะครับทำไมซื้อปีสามหนึ่งก็ผลิตไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ประมาณถ้าเดาไม่ผิดก็ประมาณ หกหมื่นสองพัน เหรียญประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะปีสามหนึ่งเหรียญสิบบาทต้องต้องยอมรับว่าปีสามหนึ่งเนี่ยยังเห็นในตลาดนะครับเพราะมีการปล่อยออกมาจำนวนว่าเมื่อก่อนปีสามหนึ่งราคาไม่สูงราคาร้อยสองร้อยเอง นะครับตอนนี้เนี่ยฟาดกันเป็นหลักพันสองพันแล้วนะฮะใหม่ๆนี่ก็อยู่ที่การตกลงแล้วล่ะนะครับถ้าเป็นใหม่ๆนะครับแต่ผมสังเกตดูว่าเหรียญปีสามหนึ่งนี่แบบในแผงกับไม่ในแผงนี่รู้สึกว่าแบบไม่ในแผงนี่จะมีความขลังแล้วก็ราคาดีกว่าเห็นด้วยไหมครับผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าหลายคนเขาชื่นชอบเกี่ยวกับเหรียญที่ผ่านงานใช้เขามองว่าเป็นเหรียญที่หายากมากกว่าอยู่ในแผงนะครับในแผงไม่ได้ออกมาสู่มือประชาชนไม่ได้อะไรต่างๆเขาเลยมองว่าอาจจะเป็นแบบที่หาง่ายกว่าหรือเปล่าจึงทำให้เหรียญที่นะครับผ่านงานใช้ในตลาดที่สวยๆคมๆเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาดีกว่านะครับทุกคนครับเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ผลิตออกมาจำนวนมากนะ นะครับประมาณ เก้าแสนเศษเลยเกือบเกือบแปดเกือบล้านนะฮะเกือบล้านเหรียญแต่ว่าตอนนี้ราคาแรงอีกแล้วเมื่อก่อนนี้นะครับเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว Siam Channel เคยทำคลิปไปบอกว่าเหรียญนี้จะมีราคาสูงณวันนี้นะครับผมซื้อให้สูงสุดอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทผมต้องบอกว่าเหรียญของคุณต้องไม่ผ่านงานใช้และต้องมีเปล่งรัศมีแดงๆตกอยู่ในในเหรียญนะครับผมประเมินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะฮะเมื่อก่อนราคาไม่แพงนะครับแต่ตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย แล้วผมเชื่อว่าราคาจะสูงขึ้นนะครับถ้าผ่านงานใช้ซื้อไหมซื้อทุกเหรียญเหมือนกันเป็นเหรียญปีอะไรเพื่อนๆครับพลิกดูก่อนใช้นะครับดูง่ายๆแบบนี้เลย นะครับเอาง่ายๆแบบนี้เนี่ยชุดนี้ผมซื้อมานี่ฮะผมซื้อมาจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับถ้าเป็นนะฮะปี สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขายได้เลยครับทุกคนครับนะฮะจะเก็บก็ได้จะขายผมก็รับซื้อนะครับให้ราคาสูงสุด พันสามร้อย นะฮะคือถ้าเหรียญของคุณสวยจริงๆ พันสามร้อย คุณได้แน่นอนติดต่อมาได้เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel ครับนะฮะ add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับใครที่มีเหรียญที่เราพูดคุยกันในคลิปนี้ติดต่อมาขายได้เลยครับยินดีรับซื้อนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้และความรู้ดีๆจาก Siam Channel ครับอยากจะขอบคุณทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel ครับอย่าลืมกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอด้านล่างของเราด้วยนะครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ